หมายศาลอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วรูปถ่ายของของโจ
ค่ะ
ที่เป็นคดีเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็เลยได้บอกว่าเจี๊ยบ เจี๊ยบเจี๊ยบบอกบอกคนนั้นเลยว่าให้โทรหาเล็ก เออเดี๋ยวเล็กจะเล่าความจริงให้หมดทุกอย่าง
ค่ะ
แต่คนนั้นไม่โทรแต่กลายเป็นพี่โทรเล็กรู้แล้วเขายืมมือพี่ใช้ด้วย
ใช่
พี่โดนหลอกอีกแล้วนะ
ใช่
อ่าโดนคนชื่อใหม่หลอกแล้วแล้วคนชื่อใหม่ทักทักเขาหาข้อมูลพี่ได้ยังไงอ่ะ คนชื่อใหม่หาข้อมูลพี่ได้ยัง เขารู้ข้อมูลรู้เบอร์โทรศัพท์พี่ได้ไง
เฟซ เฟซ เฟซบุ๊กค่ะ
อ๋อ แล้วทำไมเขาถึงรู้เฟซบุ๊กพี่ล่ะคะ
ก็จากเลขที่บัญชีไอ้จากอ่า บัญชีแบงก์ไงค่ะ ใช้ชื่อเดียวกัน
อ๋อ เขาก็เลยสืบจากชื่อใช่ไหม แสดงว่าโจหลอกผู้หญิงไปหมดเลยโดนทุกคน
เนี่ยของพี่ตอนนี้ลักษณะคือของพี่มันคือเป็นบัญชีม้าพี่ก็กลัวพี่จะซวยไปด้วยค่ะ
คน บอกใหม่เลยบอกใหม่ใหม่กล้าโทรหาเล็กเลยเล็กก็จะคุยแบบที่เล็กคุยกับพี่นั่นแหละ เล็กหมดตัวเล็กไม่มีเหลือเลยพี่ งานแต่งงานสมัยก่อนเล็กยังจัดเองมันไม่มีอะไรมันมีแต่ตัวพออยู่ไปอยู่ไปสันดาน เลวมันออกหมดเลยอ่ะ
อยู่อยู่กันนานไหมคะ
ใช่ เล็กแต่งงานปีห้าศูนย์ใช่ไหมแล้วเล็กหย่าปีห้าสองเล็กหย่าปีห้าสองเพราะว่า
ค่ะ สองปี
มันไปหามันไปเอาผู้หญิงที่ทำงาน อ่าไปเอาที่ที่งานแล้วก็ เล็กก็ทนอยู่ถึงปีห้าห้าหรือห้าหกนี่แหละเล็กโดนตีทุกวันเลยนะจนเล็กพาลูกกลับมาใต้เลย เนี่ยเป็นเวลาสิบเอ็ดปีแล้วที่ อ่าที่หย่าคือห้าสองที่กลับมาประมาณห้าห้าปลายปี เออตอนนี้ลูกเล็กสิบสิบเจ็ดแล้วอะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ตอนที่คุยกันใหม่ๆก็ถามเขาว่าเออมีครอบครัวอยู่ไม่มีอะไรเขาบอกว่าไม่เคยมีมีลูกมีเมีย อืมแต่ แต่เขาก็พูดพูดถึงคุณเล็กไม่ดีนั่นแหละตอนนั้นนะนะ
ว่าเขาพูดว่ายังไง
อืม ก็บอกพลาดไปทำมันท้องอะไรเงี้ยเกลียดมันอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย อืม
ใช่พลาดทำให้ท้องเล็กก็เลยต้องแต่งงานพอแต่งงานเล็กไปเจอคนคือ คนเราอะพลาดแล้วท้องถูกไหมเล็กก็เลยต้องแต่งงานกับมันถ้าเล็กรู้ว่ามันไม่มีอะไรแล้วสันดานมันเลวมันตีผู้หญิงมันหลอกผู้หญิงถามว่าเป็นพี่พี่เอาไหม
ไม่เอา
ใช่
เปลี่ยนเพิ่งเพิ่งมาไม่ไม่กี่สัปดาห์เนี่ยคือเขาเสียงเมื่อก่อนเขาก็ดูพูดจาสุภาพนุ่มนวลกับพี่เนาะแต่เนี่ยช่วงหลังๆเนี่ย
ค่ะ
มันแปลกๆมันมันแปลกมันแปลกๆเมื่อก่อนไม่เคยมีคำมึงกูมาหายพี่พี่เลยนะคะ
เขามึงกูก็เหี้ย
เนี่ยเพิ่งมาไม่กี่วันเนี่ยแล้วก็ใช้น้ำเสียงแบบ ดังแบบข่มอ่ะ
เขาร้ายมากนะเล็กบอกให้เขาร้ายมากเจี๊ยบก็โดนเล็กก็โดนโดนไปหมด
พี่ก็โชคดีพี่เสียเงิน
เจี๊ยบมันเลิกมันหย่าประมาณ สี่ปีแล้วมั้งมันหย่าทันนะแต่ตอนตอนที่หย่ากันมันก็ขู่เจี๊ยบเหมือนกันแหละว่ามึงจะอยู่ในสังคมนี้ไม่ได้กูเอามึงตายแน่แล้วเจี๊ยบมันก็ไปเช่าคอนโดให้อะไรให้พาของหนีจ่ายทิ้งทิ้งแบบว่าทิ้งที่ทิ้งเยี่ยวไว้ไปให้มันอ่ะ เออแต่เจี๊ยบก็โดนไม่เยอะแต่เล็กโดนเยอะกว่า เล็กบ้านเดี่ยวหลังหนึ่งคอนโดทองสิบแปดบาท ไปดู เล็กต้องเลี้ยงลูกเองเนี่ยลูกเล็กสิบเจ็ดแล้วอะกำลังขึ้นม สี่
ก็เคยส่งรูปมาให้ดูอยู่ค่ะน้องทีเค เลยว่าเอ้ย เขาป่วยจิตหรือว่าเขาเป็นอะไรหรือว่าสันดานดิบเขาเป็นแบบนี้
สันดานดิบเขาเป็นอย่างนี้สันดานดิบก็เป็นอย่างนี้
ก็ยัง
สันดานอ่ะ
พอมารู้
คนเราอ่ะ คนเราอ่ะแต่งงานมีลูกมีเมียมีลูกแล้วอ่ะสันดานเหี้ยๆเร็วๆอ่ะมันต้องทิ้งถูกไหมแต่มันก็ไม่ทิ้ง มันไม่ทิ้งไงพี่ มันไม่ทิ้ง เออมันก็หลอกตรงนี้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 ไม่เล็กก็สงสัยแล้วว่าเอ๊ะมันบอกให้โอนเงินไปที่ร้านค้าสั่งข้าวกะเพรากินเออเดี๋ยวส่งเออเราก็เอ๊ะทำไมมันชื่อผู้หญิง
ชื่อพระธานิตเนี่ยนะคะ
เราก็เคยเซ็ต อะไรนะคะ
ใช่ไหมคะชื่อบัญชีพระธานิตเนี่ยนะคะใช้พานิตใช่ไหมคะ
ใช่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  ชื่ออ่านยากๆหน่อยอ่ะ
ค่ะ ก็ไปเปลี่ยนเพราะมันนั่นแหละ มันบอกไปเปลี่ยนชื่อซะเผื่อชีวิตจะดีขึ้น
ใช่ มันดูเลข เลขศาสตร์เล็กอ่ะ
อ่า
มันก็เปลี่ยนชื่อเล็ก
ค่ะ
นะเป็นทิตาลีตอนนี้เล็กเปลี่ยนกลับเป็นชื่อเดิมแล้ว
ค่ะ
มันเปลี่ยนตัวมันอะมันก็เปลี่ยน เมื่อก่อนมันชื่อฉัตรชัย ผิวจันทร์
อ่าเขาเคยบอกเคยบอกอยู่ขัดใจอะไร
หมายสารอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วรูปถ่ายของของโจ
ค่ะ
ที่เป็นคดีเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็เลยบอกว่าเจี๊ยบ เจี๊ยบเจี๊ยบบอกบอกคนนั้นเลยว่าให้โทรหาเล็ก เออเดี๋ยวเล็กจะเล่าความจริงให้หมดทุกอย่าง
ค่ะ
แต่คนนั้นไม่โทรแต่กลายเป็นพี่โทรเล็กรู้แล้วเขายืมมือพี่ใช้ด้วย
ใช่
พี่โดนหลอกอีกแล้วนะ
ใช่
อ่าโดนคนชื่อใหม่หลอกเนี่ยแล้วคนชื่อใหม่ทักทักเขาหาข้อมูลพี่ได้ยังไงอ่ะ คนชื่อใหม่หาข้อมูลพี่ได้ยัง เขารู้ข้อมูลรู้เบอร์โทรศัพท์พี่ได้ไง
เฟซ เฟซ เฟซบุ๊กค่ะ
อ๋อ แล้วทำไมเขาถึงรู้เฟซบุ๊กพี่ล่ะคะ
ก็จากเลขที่บัญชีไอ้จากอ่า บัญชีแบงก์ไงค่ะ ใช้ชื่อเดียวกัน
อ๋อ เขาก็เลยสืบจากชื่อใช่ไหม แสดงว่าโจหลอกผู้หญิงไปหมดเลยโดนทุกคน
เนี่ยของพี่ตอนนี้ลักษณะคือของพี่มันคือเป็นบัญชีม้าพี่ก็กลัวพี่จะซวยไปด้วยค่ะ
คน บอกใหม่เลยบอกใหม่ใหม่กล้าโทรหาเล็กเลยเล็กก็จะคุยแบบที่เล็กคุยกับพี่นั่นแหละ เล็กหมดตัวเล็กไม่มีเหลือเลยพี่ งานแต่งงานสมัยก่อนเล็กยังจัดเองมันไม่มีอะไรมันมีแต่ตัวพออยู่ไปอยู่ไปสันดาน เลวมันออกหมดเลยอ่ะ
อยู่อยู่กันนานไหมคะ
ใช่ เล็กแต่งงานปีห้าศูนย์ใช่ไหมแล้วเล็กหย่าปีห้าสองเล็กหย่าปีห้าสองเพราะว่า
ค่ะ สองปีเอง
มันไปหามันไปเอาผู้หญิงที่ทำงาน อ่าไปเอาที่ที่ทำงานแล้วก็ เล็กก็ทนอยู่ถึงปีห้าห้าหรือห้าหกนี่แหละเล็กโดนตีทุกวันเลยนะจนเล็กพาลูกกลับมาใต้เลย เนี่ยเป็นเวลาสิบเอ็ดปีแล้วที่ อ่าที่หย่าคือห้าสองที่กลับมาประมาณห้าห้าปลายปี เออตอนนี้ลูกเล็กสิบสิบเจ็ดแล้วอะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ตอนที่คุยกันใหม่ๆก็ถามเขาว่าเออมีครอบครัวอยู่ไหมมีอะไรเขาบอกว่าไม่เคยมีมีลูกมีเมีย อืมแต่ แต่เขาก็พูดพูดถึงคุณเล็กไม่ดีนั่นแหละตอนนั้นนะนะ
ว่าเขาพูดว่ายังไง
อืม ก็บอกพลาดไปทำมันท้องอะไรเงี้ยเกลียดมันอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย อืม
ใช่พลาดทำให้ท้องเล็กก็เลยต้องแต่งงานพอแต่งงานเล็กไปเจอคนคือ คนเราอ่ะพลาดแล้วท้องถูกไหมเล็กก็เลยต้องแต่งงานกับมันถ้าเล็กรู้ว่ามันไม่มีอะไรแล้วสันดานมันเลวมันตีผู้หญิงมันหลอกผู้หญิงถามว่าเป็นพี่พี่เอาไหม
ไม่เอา
ใช่
ค่ะ เปลี่ยนเพิ่งเพิ่งมาไม่ไม่กี่สัปดาห์เนี่ยคือเขาเสียงเมื่อก่อนเขาก็ดูพูดจาสุภาพนุ่มนวลกับพี่เนาะแต่เนี่ยช่วงหลังๆเนี่ย
ค่ะ
มันแปลกๆมันมันแปลกมันแปลกๆเมื่อก่อนไม่เคยมีคำมึงกูมาหายพี่พี่เลยนะคะ
เขามึงกูก็เหี้ย
เนี่ยเพิ่งมาไม่กี่วันเนี่ยแล้วก็ใช้น้ำเสียงแบบ ดังแบบข่มอ่ะ
เขาร้ายมากนะเล็กบอกให้เขาร้ายมากเจี๊ยบก็โดนเล็กก็โดนโดนกันหมด
พี่ก็โชคดีพี่เสียเงิน
เจี๊ยบมันเลิกมันหย่าประมาณ สี่ปีแล้วมั้งมันหย่าทันนะแต่ตอนตอนที่หย่ากันมันก็ขู่เจี๊ยบเหมือนกันแหละว่ามึงจะอยู่ในสังคมนี้ไม่ได้กูเอามึงตายแน่แล้วเจี๊ยบมันก็ไปเช่าคอนโดให้อะไรให้พาของหนีจ่ายทิ้งทิ้งแบบว่าทิ้งที่ทิ้งเยี่ยวไว้ไปให้มันอ่ะ เออแต่เจี๊ยบก็โดนไม่เยอะแต่เล็กโดนเยอะกว่า เล็กบ้านเดี่ยวหลังนึงคอนโดทองสิบแปดบาท ดู เล็กต้องเลี้ยงลูกเองเนี่ยลูกเล็กสิบเจ็ดแล้วอะกำลังขึ้นม สี่
ก็เคยส่งรูปมาให้ดูอยู่ค่ะน้องทีเค เลยว่าเอ๊ะ เขาป่วยจิตหรือว่าเขาเป็นอะไรหรือว่าสันดานดิบเขาเป็นแบบนี้
สันดานดิบเขาเป็นอย่างนี้สันดานดิบเขาเป็นอย่างนี้
ก็ยัง
สันดานอ่ะ
เพราะมันรู้
คนเราอ่ะ คนเราอ่ะแต่งงานมีลูกมีเมียมีลูกแล้วอ่ะสันดานเหี้ยๆเร็วๆอ่ะมันต้องทิ้งถูกไหมแต่มันก็ไม่ทิ้ง มันไม่ทิ้งไงพี่ มันไม่ทิ้ง เออมันก็หลอกตรงนี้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 ไม่เล็กก็สงสัยแล้วว่าเอ๊ะมันบอกให้โอนเงินไปที่ร้านค้าสั่งข้าวกะเพรากินเออเดี๋ยวส่งเออเราก็เอ๊ะทำไมมันชื่อผู้หญิง
ชื่อพระธานิตเนี่ยนะคะ
เราก็เคยเซ็ต อะไรนะคะ
ใช่ไหมคะชื่อบัญชีพระธานิตเนี่ยนะคะไทยพาณิชย์ใช่ไหมคะ
ใช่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  ชื่ออ่านยากๆหน่อยอ่ะ
ค่ะ ก็ไปเปลี่ยนเพราะมันนั่นแหละ มันบอกไปเปลี่ยนชื่อซะเผื่อชีวิตจะดีขึ้น
ใช่ มันดูเลข เลขศาสตร์เล็กอ่ะ
อืม
มันก็เปลี่ยนชื่อเล็ก
ค่ะ
นะเป็นทิตาลีตอนนี้เล็กเปลี่ยนกลับเป็นชื่อเดิมแล้ว
ค่ะ
มันเปลี่ยนตัวมันอะมันก็เปลี่ยน เมื่อก่อนมันชื่อฉัตรชัย ผิวจันทร์
อ่าเขาเคยบอกเคยบอกอยู่ขัดใจอะไร